มหาสารคาม แต่เขาสามารถขายสินค้าไปยังได้ทุกๆจังหวัดแล้วครับ 76 จังหวัดขายได้ครบหมดเลยตอนนี้มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูเทคนิคการโปรโมทการโฆษณา และมาดูว่าการทำธุรกิจในโลกออนไลน์ของเขาเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้นะครับก็มาพบกับกรณีศึกษานะครับของคนที่ทำธุรกิจนะครับ และก็กรณีศึกษาวันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคนที่เราสัมภาษณ์ด้วยเนี่ยเขาไม่มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับเขาเป็น ผู้ประกอบการท่านหนึ่งครับที่ทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการขายเครื่องดนตรีครับ แต่ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพครับเพราะหลายๆคนมักคิดว่าการทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซเราต้องอยู่ที่ในเมืองหลวงอยู่ใกล้อยู่ในเมืองที่คนเยอะๆนะครับ ฉะนั้นวันนี้คนที่นั่งฟังอยู่คนที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้ และคุณไม่ได้อยู่ในเมืองหลวง คุณอยู่เมืองอาจจะไกลออกไปแล้วเมืองที่แบบไม่มีคนเลยด้วยซ้ำไป แต่เรามาดูครับว่าเราจะทำไงครับ ดูให้ดีนะครับ เราจะทำไงให้ธุรกิจเราสามารถขายไปยังได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดได้ นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ในสายกับคุณโกเมศนะครับ สุนันทเกษมนะครับ สวัสดีครับคุณโกเมศครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโกเมศเดี๋ยวผมให้คุณโกเมศแนะนำตัวเองนิดนึงครับ แล้วก็แนะนำธุรกิจตัวเองนิดนึงครับว่าปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ครับผม
ครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ผมโกเมศ สุนันทเกษมนะครับเป็น ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับค้าขายทางด้านเครื่องดนตรีแล้วก็เครื่องเสียงนะครับ เว็บไซต์ที่ผมทำอยู่นะครับก็เว็บไซต์ thaisafe.com กับ thaiprosound.com นะครับ
ไทยเซฟ thaisafe.com กันอะไรนะครับ
thaiprosound.com ครับ
thaiprosound.com
ครับผม ธุรกิจผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งเป็นตรงกลางของภาคอีสานอยู่ใกล้ๆกับจังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะมองภาพจังหวัดมหาสารคามไม่ออกอยู่ตรงกลางของอีสานพอดีเลยครับ
ครับ
ครับผม
ทีนี้ คุณโกเมศเนี่ยเปิดธุรกิจต้องเล่ามาก่อนผมเคยคุยกับคุณโกเมศทีหนึ่งบังเอิญเมื่อไม่นานนี้ได้มีโอกาสไปที่ขอนแก่นและได้ไปเจอคุณโกเมศ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนมาทำธุรกิจเครื่องเสียงเนี่ยคุณโกเมศทำธุรกิจเกี่ยวอะไรครับ
ก่อนที่ผมจะทำธุรกิจทางด้านเครื่องเสียงเครื่องดนตรีนั้นนะครับ
ครับ
ผมเคยทำธุรกิจทางด้าน ทำประตูอลอยซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันกับปัจจุบัน
ไม่เกี่ยวกันเลย
ทำประตูอลอยทำ
ครับ
ประตูรีโมทแล้วก็ทำ สระว่ายน้ำสำเร็จรูป
โอ้
นะครับผม
ครับ
แล้วก็จากนั้นก็เจอสภาวะฟองสบู่ซึ่งหลายๆคนเจอในปี 2540 41 เนี่ยนะครับ
ช่วงนั้นเลยครับใช่ครับ
นั่นก็ช่วงนั้นก็ พูดคำเดียวว่าล้มเลยครับพอล้มเสร็จหลังจากนั้นมาผมก็ มีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนในที่สุดกลายมาเป็นธุรกิจทางด้านค้าขายเครื่องดนตรีกับเครื่องเสียงนะครับ
ยอดขายเป็นหลักอะไรอยู่ปัจจุบันนี้
ยอดขายเป็นหลักเฉพาะในส่วนของอีคอมเมิร์ซเหรอครับ
ครับผมผ่านเว็บไซต์นี่แหละครับ
ไม่เกี่ยวกับการเสียภาษีใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้ไม่ต้องกลัวครับ
ไม่
ครับ
โอเคครับก็ถ้ายอดขายเป็นหลักถ้า จริงๆแล้วผมมันเหมือนกับปนๆกันนะครับ
เอาประมาณก็ได้ครับเป็นหลักๆอะไรเงี้ยครับ
หลักๆนะครับ
ครับ
ผม มันแยกตัวเลขผมว่าน่าจะเดือนหนึ่งนี่นะครับเดือนหนึ่งน่าจะมีเฉพาะเกี่ยวกับออนไลน์น่าจะเดือนหนึ่งประมาณสัก
ครับ
เฉลี่ยเดือนประมาณสัก 5-6 หมื่น
ครับ50,000
50,000ถึงประมาณ100,000
โอ้โหเป็นแสนเลยนะ
ของออนไลน์นะครับ
เฉพาะออนไลน์นะครับ
โดยเฉลี่ยนะครับคือมันปะปนกันนะครับคุณภาวุฒิ
นี่คือไม่รวมหน้าร้าน ครับผม
บางทีลูกค้าที่เข้ามาหน้าร้านเราอ่ะมาจากออนไลน์
ครับ ครับ
ลูกค้าที่ให้เราวางงานโปรเจกต์ไม่ว่าหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็มาเจอในออนไลน์
อ๋อโอเคครับ
ก็เรียกว่ามันผมก็เลยกลายเป็นยอดรวมเลยครับยอดรวมผมนี่
ครับผม
มันก็ถ้ายอดรวมเนี่ยจะเยอะอะครับ
ยอดรวมนี่ก็น่าจะเป็นหลายหลายแสนนะ
หลายล้านครับ
ฟังดูแล้ว
หลายล้านบาท
อืม ล้านนะฮะ
เป็นหลัก
โอ้โหหลักล้านเลยเหรอโอ้โห
ล้านครับ
คราวนี้กลับมาตรงสินค้าหนึ่งครับฟังดูแล้วสินค้าคุณโกเม่เป็นที่บอกเป็นเครื่องเสียงเครื่องดนตรีนี่คือเราขายเลยหรือว่าเราเป็นบริการหรือเป็นยังไงครับ
ครับ ขายเลยครับก็คือเครื่องดนตรีสากลถ้าเราพูดกันง่ายๆก็มีกีตาร์เบสกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งกลอง
อ๋อ ครับ
คีย์บอร์ดเปียโน
อืมเป็นชิ้นๆเลยเนี่ยใช่ไหมครับ
นะครับแล้วก็ ทุกชิ้นเอฟเฟกต์กีตาร์อะไรต่างๆเนี่ย
โอ้โห ครับราคาชิ้นหนึ่งเฉลี่ยเนี่ยแพงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ในเว็บไซต์
อันนี้ แพงสุดเหรอครับ
ครับ
ที่เคยขายได้ใช่ไหมครับ